ขยะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ จากบ้านนาคาเฟ่ครับ จากบ้านนาคาเฟ่ ก็จะเอาไป จำหน่ายแล้วครับ แล้วก็เอารายได้มอบให้กับชมรมผู้สูงอายุนะครับ ของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ บริหารกิจการของชมรมและช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ต่างๆนะครับ โดยจะได้มันเหมือนขยะบุญนะครับ ทำบุญ โดยถ้าร่วมมือร่วมใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะเป็นพลังอย่างมหาศาล แล้วเทศบาลนะครับก็ได้ ประโยชน์ด้วยก็คือว่า หนึ่งลดค่าใช้จ่ายในการ ที่จะนำ ขยะไปจำกัดนะครับ ที่บ่อ ตันละ 500 บาทครับ อย่างที่สองก็คือว่าช่วยเหลือ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ด้วยนะครับ อย่างที่สามนะครับก็เป็นการ ทำให้ชาวบ้านเนี่ย มีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะครับ แล้วอย่างที่สี่นะครับ ก็คือทำให้ เป็นการนำขยะมาใช้ประโยชน์ครับ สวัสดีครับ